มันก็ไปอยู่ในส่วนตัวเราต้องไปตั้งค่า ตั้งค่าหลังบ้านใน วาย ที Studio เพราะเปิดเป็นสาธารณะ
อ๋อ
ใช่ใช่
กดตรงนี้ใช่ไหม
แน่นครับ มากดเลื่อนลงมาจะเป็นตัวให้เลือกมันจะเป็นตัวให้กดอยู่ใช่ไหมเราก็เลือกกดตรงนี้
อืมอืมนี่ยังกดไม่ได้นะต้องห้านาทีใช่ไหม
กดได้เลย มันจะบันทึกเริ่มบันทึกห้านาทีไปเลย แต่เราก็จะไหลไง เราจะไหลก็สวัสดีพี่ครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันอีกครั้งนะวันนี้ก็คือเป็นสอนให้พี่ขวัญเนาะได้รู้จักการไลฟ์ไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดเกี่ยวกับการใช้
อ๋อ สวัสดีครับ
YouTube นะครับ
อือฮึ
จะได้เข้าใจเพราะงั้นก็ไม่เข้าใจเนาะมาแล้วก็ต้องให้ความรู้กลับไปไม่ใช่ขี่รถมาเปลืองน้ำมันเฉยๆ
<laughs> แมน
ขี่รถมาเปลืองน้ำมันไม่รู้เรื่องกลับไปอะไรมันมาหากูมาหากูทีกูมาทีนึงไม่รู้เรื่องเลย
มาเรียนรู้ครับมาเรียนรู้มาเรียนรู้
นะครับยังไงก็ฝากพี่ด้วยเนาะกดติดตามด้วยพี่ขวัญสบายสไตล์ชนบทเนาะกับเลขพี่สาวบ่ายโมงงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็หลายๆคนน่าจะเข้าใจวันนี้เดี๋ยวโทรไปหาพี่สาวขอนแก่นก็นิดหนึ่งนะครับ
อืม
เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนคอนเทนต์นิดนึง เดี๋ยวคุยกับพี่สาวขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวก็คุยกับพี่เข็มพรสักหน่อย พี่เข็มพรจะให้สัญญาว่าจะมากี่โมงเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้โทรหาพี่เข็มพรไม่ได้โทรหาพี่น้อยสักแป๊บนึงนะครับ ว่างตอนไหนเดี๋ยวเข้าไลฟ์เนาะ เงียบเหมือนกันพี่น้อยก็เงียบผมก็เงียบกับต่างคนก็ต่างไม่รู้เป็นวุ่นๆกันหรือเปล่าญาติแกเสียเนาะก่อนหน้านี้
มาแล้วพี่ปานี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
พี่ต้องไปขยันไล่พี่ปล่อยไล่เลย ไปใส่เบ็ดก็ไล่ไป
อืมอืมนะกดบันทึกให้ผมดูหน่อย
แป๊บนึงติดไหมเดี๋ยวปล่อยเสียงพี่เข็มพรด้วย
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่อยู่ไหนเจ๊
เออ อยู่บางใหญ่
ไปทำอะไรบางใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยบันทึกอะไรอยู่ไม่วิทยาศาสตร์
มาขอหวยมาขอหวย
อืม
มาขอหวยได้ตัวไหน เย็นนี้เข้าไลฟ์ให้หน่อยเด้อโค้งสุดท้ายแล้วนี่
โอเค โอเค
คือจะบอก เอฟ ซี ช่องกิรินพยองไว้ก่อนไงให้ไปดูช่องใหญ่กันเยอะๆไม่งั้นก็ช่องเล็กนี่ก็ได้ โอกาสก็อยากให้พี่พูด พี่มีอะไรเด็ดๆให้ผมไหมงวดนี้
มีเลขหกตัวเดียวอ่ะ ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดหกอ่ะ
ซื้ออะไรก็ได้ติดหกหกสามแล้วเนาะเพราะผมก็ได้สามมาตัวเดียวเอง
อืม
อืม
เออ ก็ ก็ ก็กับพี่จินก็จับหกสามอัดหกสามแต่ล่างอ่ะมันมีแว่วๆมาว่าเป็นเก้าศูนย์นะ
เออ
อ๋อเรียกดับ
เรื่องนอนนาพี่
อืม
<laughs> พี่ขวัญอยู่กับผมไม่ได้พี่ขวัญมาหาผม
<laughs> เรียกดับ
เปลี่ยนไปเจ็ด
นะเนี่ย
สวัสดีสวัสดีครับพี่เอ็มพรสวัสดีครับ
เหรอ ตอนเย็นจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยพี่ไลฟ์ TikTok อยู่เมื่อคืนเนี่ย
เอาเหรอพอดีผมก็ไม่ได้เข้าไปใน
อืม
TikTok เลยครับ
เดี๋ยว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 วันนี้เดี๋ยววันนี้จะเข้าไลฟ์ TikTok แล้วตอนนี้กำลังกำลังไอ้นี่อยู่ว่าจะเข้าไลฟ์ TikTok อ่ะ
อืม
อ๋อครับอาจจะได้โชว์เพราะว่า
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวว่าจะไลฟ์ประมาณสักสามชั่วโมงเดี๋ยว
ผมขับรถครับ
ประมาณสักสามทุ่มเดี๋ยวพี่โทรหาได้ไหมสำลีขึ้นไลฟ์อ่ะ
อ๋อได้ได้ได้
อืม
เออเออโอเคกำลังจะขอหวยอยู่
อ่ะขอคือตอนนี้พี่ได้บนมาหกตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดหก
พี่สาวใบโมงแกก็ได้หกกับสองมานะเหมือนกันเลย
เอ้า พี่ก็ได้ก็ให้ก่อนหน้านั้นเลยไงหกกับสองอะเลขพี่โรดอะ
ก็ใช่ไงมันชนกันมันชนกันแกก็ได้หกกับสองมาเลขมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าวะพี่
ไอ้ใหม่บอกว่าแปด
เออสามคนชนกันเนาะ
ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่มันบอกแปดหก
ใครบอก
ไอ้ใหม่เด็ก
อ๋อแปดหก
เด็กบอก อืม เด็กสามขวบมันบอก เคยถูกกับมันอยู่นะอืม
บอก
บอกมันบอกให้แม่มันบอกว่าให้ให้บอกมาน้อยหน่อยเมื่องวดเมื่อกี้มันก็บอก
อ๋อแปดหกใช่ไหม
อืมแปดหก
เนี่ยเรากดไฮไลท์
อ่ะ
แต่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 พูดถึงว่าเลขที่
กดอีกบอก
เราเออเรากดไฮไลท์ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
มีมีสามตัวที่แบบ
อืมกดแล้ว
เออ
มีสามตัวที่เน้นๆคือห้าเก้าหกนะ
กดอีกบอก
ไฮไลท์ซ้ำก็ไม่เป็นไรไฮไลท์อีกอะไรเนี่ย
ห้าเอ้ยห้าหกเก้าห้าหกเก้าแต่มันเก้ามาติดติดดับของพี่
ไลฟ์คลิปมันคือจะมี จะมีนาทีสามสี่คลิปในคลิปเดียวอ่ะ
พี่ขวัญไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันไปอยู่ในกล่องวิดีโอนั่นเลยมันก็อ๋อเข้าใจแล้วโอเค
อืม
โอเค พี่สำลีเดี๋ยวเย็นนี้เราค่อยคุยกันประมาณสามสี่ทุ่มเวลาพี่ขึ้นไลฟ์โทรมาอีกทีหนึ่ง
เคเคเค
โอเคโอเคปิดเลย
สวัสดีครับ
ครับครับ
ซื้อตัวไหนก็ได้ให้ติดหกเขาบอกว่าอย่างนั้น
อืม
เนาะ เจ๊เคพรบอกซื้อตัวไหนก็ได้หก
ตามนั้น เออ
หกอะไรท่านท่านได้หกหนึ่งกับหกสองมาหกสามอีก
เออเออมีสามีโอ้ไล่เรียงเลยหมาย
โอ้ ไม่ ไม่ใช่จะได้ไม่ใช่จะถูกหวยหรอบอก ซื้ออะไรก็ได้ติดหกเก๊เกมพรบอกนะครับพี่ทุกคนก็พี่สาวใบโมงให้หกมาหกสองนี่ใช่ไหมนี่
เออ อืม
นะครับก็จะให้ไปให้จะกลับบ้านแล้วแกก็เลยว่าเอาตรวจสอบวิธีทำไฮไลท์
อืม
บางอย่างก็ไม่ค่อยได้บอกเพราะคนอาจไม่รู้ด้วยเรื่องไฮไลท์เนี่ยบางคนไม่รู้จักด้วยนะครับทำ YouTube ด้วยกันบางคนเนี่ยไม่รู้ว่ามีไฮไลท์ใน
ครับ อืม
YouTube นะ
อืม
นะครับผมเชื่อว่า
ผมเลี้ยว
คนที่ทำ YouTube ด้วยกันอาจยังไม่รู้จุดนี้เลยนะครับเพราะทุกคนก็ทำคลิปสั้นมาแต่จริงๆอ่ะไลฟ์สดเนี่ยสามารถไปทำไฮไลท์ได้อีกห้านาทีเพื่อจะเป็นคลิปสั้นทำสามครั้งได้ไฮไลท์สามครั้ง
ครับ อืม อืม
ในคลิปหนึ่งที่ผมไลฟ์สดผมสามารถทำคลิปให้ได้ทั้งหมดสิบคลิปก็ได้ในคลิปเดียว
อ
มันจะไฮไลท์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 เป็นท่อนเป็นท่อนทีละห้านาทีห้านาที
ื ม เป็นท่อนนั้นเลยเนาะอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
นะครับ อ่าเนี่ยพี่สาวใบโมให้หกกับสองพี่เกมพรให้หกมาซื้ออะไรก็ได้ให้ติดหก
อืม
พี่สาวขอนแก่นให้สามบนมาถ้าหกมาจริงสามมาจริงหกสามตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้สาธุสนะ
สาธุ
<laughs> สาธุเออแม่นแม่นแม่น
หกสามตัวเดียวนะครับหกสาม
เอา อาสิไม้ก็ได้มื้อนี้
หกสามหกเจ็ดเจ็ดสาม
เรือสิมานำกันเนาะ
อาซิมานโดนโดนพอกันยังอาซิมานก็ได้ครับพี่
อืมมานำกัน อืมอืมอืม
นะครับก็แค่ให้ค่อยหกมาตัวเดียวนะมันก็จะเป็นอะไรได้มันก็เป็นหกสามแล้วเนาะ
อืม อืมอืมอืม
แต่อาจารย์ทาเยแกก็เรียนเจ็ดใช่ไหมล่ะมีหกสามมีหกเจ็ดเนี่ยมีเจ็ดสามเนี่ย
อืม
ก็แค่นี้เองเลขสามชุดสี่ชุดเนาะ ประมาณนี้เพราะเลขที่หายจากอันนี้ผมก็เลขสาม
อืม ผม ผมแนะนำตัวนะครับผมขวัญนะครับขวัญสบายสบายสไตล์ชนบทนะครับพอดีแวะมาทักทายพี่สำลีนะครับผมครับมาเยี่ยม
สไตล์ใส่ชนบท นะครับ คือแต่ก่อนคลิปนี้มันเป็นช่องนี้มันเป็นช่องบ้านๆผมจะบอกอะไรฟังคือมันเป็นช่องบ้านๆไปลงไปแล้วมันโดนละเมิดครับไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เลยก็ต้องมาเปิดไลฟ์เต็มพิกัดก็คือใช้เป็นช่องหวยอีกช่องนึงกลับไปใช้สุรินทร์ไลฟ์สไตล์เป็นช่องบ้านๆแล้วช่องนั้นมันมีการสร้างรายได้แล้วพอลงอะไรมันก็ไม่ค่อยมีไม่ผิดกฎเท่าไหร่
อืม ครับ ครับมา อืม อืม
แต่ตัวนี้ลงเพราะเรายังไม่เปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้มันมันจะได้ผิดกฎ
ชักแล้วลูกตามแล้วยังไงผมขอลาไปก่อนนะฝากช่องด้วยนะครับผม
ตักแล้ว โอเคครับพี่ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยให้ขอน้องๆเขาอีกแป๊บนึงขอสิบนาทีเพราะว่ามันไฮไลท์มันต้องมันต้องรอมันรอไฮไลท์เดี๋ยวเดี๋ยวจะเวลาโจทย์ผมจะบอกให้ไปวิธีไปแก้หลังบ้าน
อ่ะ อ๋อ อ๋อโอเค
ถ้าทำไฮไลท์ไปแล้วถ้าไม่แก้มันก็ไม่ไม่เป็นสาธารณะไง
อีกสิบนาทีนะลูกแป๊บนึงเออสี่สี่นาที
สี่นาทีนาที สี่
เอาสี่นาทีลูกสี่นาที
สี่นาทีสี่นาทีสี่นาทีนะครับขอเวลาอีกสี่นาทีแล้วกันให้มันเต็มสิบนาทีมันหกเจ็ดเจ็ดสาม
<laughs>
ลูกชายแกอันนี้นะครับ แกร้อนแดดผมก็ให้มานั่งข้างในก็ออกไปนั่งโน่น
ไม่เขาไปนั่งคุยกับเพื่อนครับ
อ๋อ
คุยกับเพื่อน
นั่นแหละครับพี่หกกับสามเนาะหกกับสามถ้าเกิดหกมันมาจริงสามมาจริงก็หกสามเขามีสำนักหนึ่งเขาให้สามเขาเน้นสามมาหลักหน่วยเหมือนกัน นะครับแต่ว่าสามนี่รู้อยู่มาจากช่องพี่นำเชียร์นะครับก็คืออาจารย์ไหนผมก็ไม่รู้เนาะแต่สำหรับผมเนี่ยเลขที่ผมได้มางวดที่ผ่านมาเลขสายลับเนี่ยมันเด่นมันเด่นศูนย์มันออกศูนย์หกงวดนี้สายลับมันเด่นเจ็ดเจ็ดบนเจ็ดล่าง
อืม
สามเจ็ด
เจ็ดตีเป็นหนึ่งก็ได้นะ
สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดก็ได้สามเจ็ดไปใส่หกก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งสามใช่ไหม
หกก็ตีเป็นเก้าได้
เออหกก็ตีเป็นเก้าได้
อืม
นะครับเราซื้อแล้วก็ไปเอานะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่ามัน
ถ้าซื้อแปดก็ต้องตีเป็นห้า
อืม ซื้อแปดตีเป็นห้าป่ะ
ตีเป็นห้ากับสาม
อืม
มันตัดเป็นห้ากับสามได้
เทคนิคท่านหมดเนี่ย
ใช่เทคนิคผม ก็สังเกตว่าที่ผมบอก หกมันจะขึ้นเก่า
อืม
เกือบทุกงวดเลยนะแต่ว่าว่าหนึ่งมาหนึ่งเดือนหนึ่งมันไปออกเจ็ดจังสิ
อืม
อืมครับประมาณนั้นแหละ คิดดู
ผมก็ฝากพี่ทุกคนละกันเนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กๆเนี่ยฮะไลฟ์สดมาก็คือไปถึงบ้านพี่ก็ลองไปไลฟ์สดดูเนาะผมฝากเลขพี่เข็มพรด้วยซื้ออะไรให้ติดหก นะแต่พี่ขวัญเนี่ยแค่เด่นหกกับหนึ่งเนี่ยมันเข้าทางเลยใช่ไหมใครก็หกมีแต่คนสามมีคนมีหกตัวเด่นมีหกกับเจ็ดตอนนี้ที่กระแสมาแรงตัวรองคือเก้าแต่เก้ามันติดนอนนาไปแล้วนะครับเก้านอนนาตอนนี้มันออกสี่เก้าสี่ใช่ไหมเก้าสี่โอกาสเก้ามาได้อยู่เพราะเก้ามันอยู่หลักสิบอยู่มันไม่ได้อยู่หลักหน่วย
อืม
แต่ผมมองเลขผมมองว่าถ้าเกิดเลขขอเลขตัวเดิมมาพี่ได้ตังค์เอาง่ายดีกว่า ใช่ไหมเลขมันหกศูนย์หก
อืม อืม
แล้วก็เก้าสี่มันติดหกมาทุกคนก็ได้ตังค์ ใช่ไหม
ใช่
รูดหกไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเจ็ดมามันก็ถ้าเกิดเจ็ดมันมามันก็ประกบตัวเดิมก็มีเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเลขก็มีแค่นี้
เผลอๆหกจะมาล่างนะเพราะว่ามันมาบนละไม่แน่
อืม เพราะงวดที่ผ่านมาก็ไม่ใช่หกล่างเนาะงวดก่อนมันสองแปด
อืมหกบนหกบนหกสองตัวด้วย
อ่าหกศูนย์หกงวดนี้ไม่ได้หกศูนย์หกมันโอกาสจะเป็นบนก็ได้แล้วเป็นล่างก็ได้งวดนี้มันเป็นบนบนมาแล้วเป็นล่างได้นะครับ
อืม
จากไรผมก็ฝากแล้วกันนอรี่พี่โรดก็หกกับสองเคเคพรให้หกพี่สาวขอนแก่นให้สาม พี่สาวบ่ายโมงให้หกกับสองนะครับพี่สาวลึกลับให้ล่างหนึ่งนะครับให้บนสามกับห้า
อืม
นะครับทุกคนจำเอาแล้วก็อาจารย์ เลขสายลับแดนเหนือนะครับแกก็ให้มาไม่กี่ชุดก็คือแกให้สองเจ็ดกับเก้าเจ็ดสองชุดเท่านั้น แกให้สองเจ็ดกับเก้าเจ็ดแกบอกเด่นเก้ากับเจ็ด
อืม
อีกไม่นานเด้อ ได้ตัวไหนเออ ว่ายังไง ได้ตัวไหนงวดนี้
อืม
สี่ศูนย์สามศูนย์
<chuckles> เดียวกัน
สี่แซนเซียนชัยภูมิบอกสี่ศูนย์สามศูนย์มันแมนบ่เนาะเนาะ
<chuckles>
เซียนชัยภูมิบอกสี่ศูนย์สามศูนย์จะบ่เห็นถือกี่เทียเนาะ
<chuckles> น้องคนอยู่ชัยภูมิ
น้องสาวของอะไรขนาดผัวชัยภูมิผมก็เลยตั้งชื่อให้มันตัวเคยใบหวยไง
อ๋อ อ๋อ
เซียนชัยภูมิให้สี่ศูนย์สามศูนย์
นะนี่พอแล้วลูก
เสร็จแล้วเราไปนั่งทำไมข้างนอกข้างบ้านในบ้านก็ม
อืมแล้วหนูรีบไปนั่งทำไมล่ะลูก
ี มานั่งในบ้านก่อนตาจะเสร็จแล้วนี่ โอเคนะครับพี่เซียนชัยภูมิให้สี่ศูนย์สามศูนย์
ลุงนี่มันมาตาอะไรแกเลยเนี่ย
เออเออลุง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 
<chuckles>
โอเคนะครับพี่เอาก็ฝากพี่ขวัญด้วย อืม
อืม
ไม่เมาเลขไม่ขลังอ๋อไม่เมาเลขไม่ขลังผมอยากพูดพี่กัน
อืม
<laughs> พี่นะ
<chuckles>
โอเคครับพี่กนกวันขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากพี่ขวัญด้วยเนาะสไตล์ไทยชนบทก็ฝากพี่ด้วยทั้งสองช่องทางเลยนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์ให้ฟังนะครับพี่เข็มพรให้หกมาตัวเดียวพิจารณาเอาจะซื้อใส่ตรงไหนก็ได้
อืม
โอเคครับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ลูกไส้ลายเอิญคักโพด
อ่ะกด
กดนี่กดตกลงนี่
ตกลง
อ่าคือปล่อยทิ้งไปเลยไม่ต้องทำอะไร